สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ที่นี่ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะ สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ 4 แล้ว พูดถึงเป็นอาทิตย์ที่เร็วมากนะคะ เราเพิ่งผ่านปีใหม่ไปแป๊บเดียวเอง เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ และเดือนนี้ก็มี 5 อาทิตย์ด้วย ขอบคุณพระเจ้าค่ะในทุกๆวัน เมื่อเช้าก็ขอบคุณพระเจ้าที่พอเห็นดวงตะวันขึ้น อ้อ เช้าวันใหม่แล้ว ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในทุกๆวันที่เรายังมีลมหายใจอยู่ แล้วก็เรายังมีสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราคือชีวิตที่เรายังมีแรงและกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระองค์ขอบคุณพระเจ้าค่ะ อยากจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้าค่ะ ตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้า แสงนภาเลื่อนกลับ อัสดง น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้า แสงนภาเลื่อนกลับ อัสดง น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญสรรเสริญพระนาม สรรเสริญพระนามเธอบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญพระนามพระองค์สาธุการพระนามแด่พระเจ้า ในการวันนี้ และชั่วนิจ นิรันดรตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้าตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้า แสงนภาเลื่อนกลับ อัสดง น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้าตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้า แสงนภาเลื่อนกลับ อัสดง น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญสรรเสริญพระนาม สรรเสริญพระนามเถิดบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญพระนามพระองค์สาธุการพระนามแด่พระเจ้า ในการวันนี้ และชั่วนิจ นิรันดรสรรเสริญพระนาม สร รเสริญพระนามเถิดบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญพระนามพระองค์สาธุการพระนามแด่พระเจ้า ในการวันนี้ และชั่วนิจ นิรันดรฉันรักพระเยซู ฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวันมากขึ้นทุกวันทุกวันมากขึ้นทุกวันและทุกวัน ฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวันมากขึ้นทุกวันทุกวันมากขึ้นทุกวันและทุกวัน ยิ่งวันเวลาผ่านไปฉันยิ่งรักน้ำพระทัย ทรงดีต่อฉันและดีต่อคนทั่วไปฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวันมากขึ้นทุกวันทุกวันมากขึ้นทุกวันและทุกวัน ฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวันมากขึ้นทุกวันทุกวันมากขึ้นทุกวันและทุกวัน ฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวันมากขึ้นทุกวันทุกวันมากขึ้นทุกวันและทุกวัน ยิ่งวันเวลาผ่านไปฉันยิ่งรักน้ำพระทัย ทรงดีต่อฉันและดีต่อคนทั่วไปฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวันมากขึ้นทุกวันทุกวันมากขึ้นทุกวันและทุกวัน พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักเมื่อฉันจะนิทราในเวลาราตรีฉันคิดถึงพระเจ้าพระบิดา ฉันรู้แน่พระองค์ทรงรักฉันทุกเวลาเพราะว่าฉันเป็นบุตรของพระองค์พระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักเมื่อฉันจะนิทราในเวลาราตรีฉันคิดถึงพระเจ้าพระบิดา ฉันรู้แน่พระองค์ทรงรักฉันทุกเวลาเพราะว่าฉันเป็นบุตรของพระองค์พระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นความรักเอเมนขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระเจ้าที่มีถึงในชีวิตของเรานะคะ ในพระคำสดุดีบทที่ 47 ข้อ 7 ถึง 11 ได้บอกเราว่า จงร้องเพลงถวายแด่พระยาเวห์ด้วยใจขอบพระคุณ จงดีดพิณเขาคู่สดุดีพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงคุมฟ้าสวรรค์ด้วยเมฆ พระองค์ทรงเตรียมฝนให้แผ่นดินโลก พระองค์ทรงทำให้หญ้างอกบนภูเขา พระองค์ประทานอาหารแก่สัตว์และแก่ลูกกาที่ร้อง พระองค์มิได้พอพระทัยในกำลังของม้า พระองค์มิได้ปรีดีในขาของมนุษย์ แต่พระยาเวห์ทรงปรีดีในคนที่ยำเกรงพระองค์ในคนที่เฝ้าคอยความรักมั่นคงของพระองค์ขอบคุณพระเจ้านะคะ สำหรับ ความรักความเมตตาของพระองค์ เมื่อเรา ดูสิ่งแวดล้อมหรือว่าธรรมชาติรอบๆตัวเราเรารู้ว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่แค่ไหนสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง แม้แต่นกในอากาศพระองค์ก็ทรงเลี้ยงดูและเราเป็นบุตรของพระเจ้าพระองค์ก็เลี้ยงดูเราเหมือนกันขอบคุณพระเจ้าค่ะ ร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะ ดอกไม้ทุ่งนา พระเจ้าทรงตกแต่งงามตา นกใน นภากา หน่วยนาฏไม่กังวล ร้อนใจ องค์พระบิดาเบื้องฟ้า ทรงดูแลรักษา ทรงรักคนบาปไม่สาง ทรงเตรียมหนทางนิรันดร์แก่พวกเราดอกไม้ทุ่งนา ดอกไม้ทุ่งนา พระเจ้าทรงตกแต่งงามตา นกใน นภากา หน่วยนาฏไม่กังวลร้อนใจ องค์พระบิดาเบื้องฟ้า ทรงดูแลรักษา ทรงรักคนบาปไม่สางทรงเตรียมหนทางนิรันดร์แก่พวกเรา และพระองค์ทรงดีกับเราค่ะ เหตุใดพระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือ ไม่ว่าใคร ไม่อาจเติม ที่หายไป ในวันที่เหลือ มีแต่เพียงร่างกาย ในใจ ร้องหาพระองค์ ช่วยเติม
เต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น
ช่วย
และใจ
ในใจ
ร้องบอกกับฉัน
พระเจ้า
ดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลาเสมอ
ไม่ช้า
และไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ
เหตุใดพระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน
ในวันที่ฉันล้มลง
หมดแรงไม่เหลือไม่ว่าใครก็คง
ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป
ในวันที่เหลือ
มีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์
ช่วยเติมเต็มฉัน
ช่วยให้มันผ่านพ้น และใจร้องบอกกับ
ฉัน ว่า พระเจ้าดีต่อฉัน
พระองค์ทรงเติมฉัน ในวันที่อ่อนล้า แต่ทรงทัน
เวลาเสมอ ไม่ช้า
และไม่
สาย
รีบ
ร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน
และทรงทัน
เวลาเสมอ พระเจ้าบิดาขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณความรักความเมตตาของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ความรักของพระองค์ที่เติมเต็มในชีวิตเราเสมอ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ไม่เคยช้า ไม่เคยสายแต่พระองค์ไม่ตามใจเรา ขอบคุณในความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีในชีวิตเราเสมอ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงดีกับเรา พระองค์เจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดทรงเมตตาด้วย ที่เราจะระลึกถึงพระคุณความรักความเมตตาของพระองค์เสมอ ที่เราจะมีพระองค์เป็นศูนย์กลางในชีวิตและให้เราที่จะเรียนรู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์ด้วย ขอพระเจ้าทรงโปรดทรงเมตตาและทรงนำ อธิษฐานขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน